พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ 12 ตุลาคมนี้ตั้งแต่ต้นปีเป็นภาพขาขึ้นชัดเจน โดยเฉพาะในเดือนตุลาคมนี้ที่ขึ้นแรงเป็นพิเศษ และมาพร้อมกับแรงซื้อมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้ยังคงบวกต่อเนื่อง โดยราคาเปิดที่ 20 บาท 80 สตางค์ และขยับบวกต่อได้สูงถึง 22 บาท 10 สตางค์ หรือบวกไปประมาณ 8% ขณะที่มูลค่าการซื้อขายก็ติด 1 ใน 5 อันดับหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในเช้าวันนี้ โดยในช่วงสายของเช้าวันนี้มูลค่าสูงราว 1,500 ล้านบาท เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท TIPCO ฟู้ดจำกัดมหาชน หรือว่า TIPCO ผู้ผลิตและจำหน่ายสับปะรดกระป๋อง น้ำสับปะรดเข้มข้น น้ำผลไม้รวม และเครื่องดื่มบรรจุพร้อมดื่ม สำหรับผลประกอบการของทิสโก้กำไรหลายปีที่ผ่านมาถดถอยลงโดยปีล่าสุดทำกำไรไปได้เพียง 77 ล้านบาท สวนทางกับรายได้ที่ทรงตัวอยู่ในระดับ 5-6,000 กว่าล้านบาท แต่ในปีนี้กลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะว่าเพียงแค่ครึ่งปีแรกของปีนี้ทำกำไรไปได้แล้ว 681 ล้านบาท และแนวโน้มในครึ่งปีหลังน่าจะแรงต่อเนื่อง ซึ่งน่าจะเห็นกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปี 58 นี้ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ปีนี้ถือเป็นปีที่ดีอย่างแท้จริงของ TIPCO สอดคล้องกับราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมาแรง นอกเหนือจากประเด็นที่กำไรเติบโตขึ้นมาก ยังมีส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมอย่าง ทาสโก้ อีกด้วย TIPCO ถือหุ้น ทาสโก้ อยู่ 370 ล้านหุ้นโดยประมาณ หรือคิดเป็นสัดส่วน 24% ซึ่งกำไรในครึ่งปีแรกของ TIPCO ที่เติบโตอย่างโดดเด่น มาจากกำไรของ ทาสโก้ สูงถึง 621% นอกจากนี้ราคาหุ้น ทาสโก้ ที่สูงขึ้นในปีนี้ยังส่งผลดีต่อกำไรจากเงินลงทุนของ TIPCO อีกด้วย ในครึ่งปีหลังยิ่ง ทาสโก้ มีกำไรดีและราคาหุ้นปรับตัวสูงขึ้น ย่อมมีโอกาสที่จะเห็น TIPCO เติบโตโดดเด่นตามไปด้วย ซึ่งจะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนผ่านงบในไตรมาสที่ 3 ที่จะประกาศออกมา และเป็นโอกาสของนักเก็งกำไรที่ชอบเข้าซื้อดักงบ เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติวิชนันธรรมบำรุง มองว่าราคาหุ้น TIPCO ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 22 บาทแล้วยืนอยู่ไม่ได้ ดังนั้นหากจะเข้าเก็งกำไรรอซื้อที่แนวรับ 21 บาท 50 สตางค์ เพื่อลุ้นขายที่แนวต้าน 22 บาท 80 สตางค์ โดยให้จุดคัดลอตไปที่ 20 บาท 40 สตางค์